เพราะบอกว่าพอ กรมชลเนี่ยคือเขามาแพร่น้ำแดงโดนชาวบ้านด่า สื่อกับนายข้างบนไม่รู้เรื่อง นะซึ่งข้าราชการพื้นที่เนี่ยเขาดีมากเลยเขารู้เรื่อง นะแต่ว่าข้าราชการข้างบนไม่รู้เรื่อง เพราะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไม่เข้าใจ นะแล้วเราก็ใช้สื่อมวลชนนี่แหละ ช่วงนั้นเราผมก็ใช้ยุทธิยงลิ้มเลิศวาทีทำรายการสภาชาวบ้านตอนหลังไม่ต้องเรียกสื่อมาเอง นะก็บอกพูดไปดังๆเลยว่า เขาชอบตรัสรู้ในห้องแอร์ นะเพราะว่า เขาไม่รู้ปัญหาเหมือนเราหรอกเราอยู่ในปัญหาเราเนี่ยมีประสบการณ์แต่เขามีแต่วิชาการแต่ประสบการณ์เนี่ย วิชาการเนี่ยถ้าขาดประสบการณ์เนี่ย วิชาการก็กลายเป็นวิชาเกินได้ นะอย่างผมเป็นเด็กเนี่ยพ่อแม่หรือผู้ใหญ่เขาจะพูด เชื่อโบราณบานบุรีเชื่อสมัยก็ชิบหายทุกทีเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกความรู้เก่าความรู้ใหม่ แต่ว่าความรู้เก่าความรู้ใหม่ต้องสวมกันให้ลง นะถ้าสวมกันมันสวมกันลงเมื่อไหร่เนี่ยจริงๆแล้วองค์ความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ นะถ้าไม่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ใช่องค์ความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านเพราะว่าองค์ความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยลองผิดลองถูกมา มาหลายร้อยปีเป็นพันปี นะซึ่งอย่างผมเองเนี่ย ผมอยู่บ้านเนี่ยผมจะออกไปทะเลไปงมหอยเนี่ย พอน้ำลงเนี่ยเดือนขึ้น ก็จะรู้เลย ก็พายเรือลงไปออกไปทะเล แต่พอพอเดินตรงหัวต้องขึ้นแล้ว ต้องขึ้นเรือก่อนผมงมหอยนางพิมพ์ ถ้าไม่ขึ้นเรือเนี่ยเดือนตรงหัวน้ำทะเลขึ้นพอน้ำทะเลขึ้นลมจะมาคลื่นจะแรง เนี่ยมันจะบอกเราเราก็จะเกิดจากการสังเกตพวกนี้ นะฮะซึ่ง บางคนเนี่ยต้องไปเรียนแต่เราเนี่ยมีความรู้ในท้องถิ่นเนี่ยเราไม่เคยสอนกัน แล้วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเชื่อถือความรู้ของท้องถิ่น ไปดูถูก ไปดูถูกตัวเอง นอกจากเมื่อเช้าผมพูดไปแล้วว่าคนเราเนี่ยอยู่ในชุมชนบางครั้งเนี่ยหนึ่งต้องให้เกียรติกัน ให้เกียรติกันในการรับฟัง นะฮะเมื่อผิดก็ต้องให้อภัยกัน ถ้ามีการให้เกียรติกันให้อภัยกัน นะฮะแล้วก็องค์ความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยถ้าเอามาใช้เนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาได้ นะครับ
ค่ะก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่สามารถนำภูมิปัญญาชาวบ้านมาแก้ปัญหาแล้วก็สามารถลิงก์กันกับทางราชการแล้วก็ทำให้ท้องถิ่นของเราดีขึ้นได้นี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งค่ะที่การจัดการน้ำนั้นต้องอยู่ที่ชุมชนด้วยนะคะคราวนี้ไปดูอีกที่หนึ่งค่ะอยู่ในภาคอีสานตรงนี้มีปัญหาไม่ใช่น้ำท่วมแต่เป็นปัญหาน้ำแล้งจริงๆพี่เขาบอกว่ามีทั้งท่วมทั้งแล้งเลยแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถแก้ปัญหาได้เลยจนในที่สุดมีการวิจัยชุมชนเหมือนกันและสามารถจัดการปัญหาของตัวเองได้ในที่สุดก็ขอให้อาจารย์กลช่วยเล่าแล้วกันนะคะว่าอาจารย์ทำอย่างไรจึงแก้ปัญหาน้ำแล้งที่แล้งซ้ำซากมาตลอดได้ค่ะอาจารย์
ครับผม สำหรับชุมชนผาชันของเรานั้นเป็นลักษณะที่ว่า น้ำ ก็คือน้ำอุปโภคบริโภค ภาษาอีสานว่าน้ำกินน้ำใส่บ่มีกิน คือหมายความว่าในช่วงหน้าแล้งในช่วงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนี่จนถึงจนถึงเดือนพฤษภาคมนี่ น้ำจะไม่มีเลย เพราะอะไรครับพื้นที่สภาพพื้นที่ของเรานั้นมันลาดเอียงไปหาแม่น้ำโขง เป็นโครงสร้างของหิน ที่นี้ น้ำที่จะใช้ก็คืออาศัยน้ำซึมน้ำซักจากบ่อจากลำห้วย พอภาวะหน้าแล้งนี่ต้องไปรอคิวตักน้ำไม่ว่าจะเป็นตัวเด็กนักเรียนหรือชาวบ้าน ผลกระทบที่ตามมาก็คือ ทำให้นักเรียนขาดเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ในชุมชนก็คือทะเลาะกัน คนที่ ไม่มีน้ำจะดื่มไม่มีน้ำจะใช้นี่ ต้องไปคิวรอตัก คนที่จะเอาเยอะๆก็จะต้องเอาเยอะคนที่มีทรัพย์สินหน่อยมีเงินมากหน่อยก็ออกมาซื้อจากชุมชนภายนอกพอประทังชีวิตไปได้ มันบลุ่มตุ้มเป๊ะไปหมดนะครับในช่วงหน้าแล้ง ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไง เพราะว่าเขาทุ่มงบประมาณลงไปเยอะแยะภาครัฐนี่ทุ่มลงไปไม่ว่าจะเป็นการเจาะน้ำบาดาลหรือว่าการขุดบ่อ ผลที่ตามมาก็คือการขุดน้ำบาดาลนี่ขุดลงไป แปดสิบเก้าสิบ เมตรนี่ไม่สามารถที่จะมีน้ำ น้ำบาดาลขุดบ่อก็ไม่มี จึงทำให้ลงทุนงบประมาณในการสูญเปล่าไป ปรากฏว่า สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในชุมชนของเรานั้น ตรงที่จะแก้ปัญหานี้ได้ก็คือเราใช้กระบวนการวิจัย ในท้องถิ่นทั้งดุนนะครับอันดับแรกก็คือผมว่า กระบวนการวิจัยท้องถิ่นนี่ไปใช้ ตรงกระบวนการตรงในในในชุมชนนี้ ที่ว่าแก้ปัญหาได้ในจุดนี้คือหมายความว่าวิธีอื่นไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะสภาพปัญหาในลักษณะที่ว่าเออ เกี่ยวกับการขาดแคลนน้ำนี่ การเก็บข้อมูล ปริมาณน้ำที่มี อยู่ในชุมชนที่เรา ใช้กันนี่มันมีเท่าไหร่ แล้วเราใช้ไปเท่าไหร่นี่ พอเราเก็บไปเรื่อยๆนี่กระบวนการวิจัยเข้าไปเรื่อยๆนี่เขาจะได้คำตอบขึ้นมาทันทีชุมชนนี่ได้คำตอบขึ้นมาพอได้คำตอบแล้วเขาจะมีบางอ้อเขาบอกว่าเออ มันน่าจะปัญหาทุกคนก็มีปัญหาร่วมกันไม่ว่าจะเป็น ครูทั้งในโรงเรียนชุมชน และก็ตัวนักเรียนเองหรือเยาวชนมันน่าจะ ใช้กระบวนการผู้นี้พวกนี้นี่เรียนรู้ร่วมกันไปด้วยเพราะว่าคำว่าวิจัยนั้นคือผมก็บอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกัน มันจะเป็นยังไงตามสเต็ปของมันก็เก็บข้อมูลหนึ่งสองสาม พอทำไปได้ระยะหนึ่งนะครับ การสร้างกฎกติกาขึ้นมานี่ ในกระบวนการวิจัยนั้น ถ้าบอกว่า วันนี้ เก็บจำนวนปริมาณน้ำ แต่ละครัวเรือนนี่มาโซเลหรือมาเสวนากันภาษาอีสานเขาเรียกว่าโซเลนี่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนี่ พอได้คำตอบขึ้นมาชัดเจนแล้วเขาจะนำไปปฏิบัติ พอในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังจากที่เราทำกระบวนการวิจัยที่ ประชาคมชาวบ้านเสร็จแล้วพอเข้าใจแล้วในชุมชนที่เดินทางไปร่วมกันกันได้แล้ว ปรากฏว่า ในระยะเวลาหนึ่งนั้น ก็จะมีการประชาคมขึ้นว่าทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาได้ มีคนในชุมชนบอกว่าอาจารย์ท่อสาย พี วี ซี มันแตกนี่ท่อท่อมันแตกท่อสายยางมันแตกสูบน้ำเข้านามันรั่วนี่น้ำจะปี๊ดขึ้น ถ้าเวลาเรา ไปต่อท่อเข้าท่อ พี วี ซี แล้วก็ปิดจากแม่น้ำโขงเรามันน่าจะได้นะแกว่า ก็ ในประชาคมก็เลยบอกว่าเออน่าจะลองดูก็พากันไปทดลองปรากฏว่าใดที่มันไปปั่นน้ำขึ้นมาจากแม่น้ำโขงมันไหม้ คือมันไม่ได้ระดับหรือยังไงก็ยังไม่ทราบตอนนั้น พอระยะหนึ่งมาตัวที่สองที่สามก็ขยับตัดขึ้นมาจากเมตรสองเมตรนี่ตัวแอร์แวร์สองเมตรนี่มาเหลือเมตรหนึ่งระยะห่างสามสิบเซนนี่ปรากฏว่าสามารถที่จะผลักดันน้ำความสูงนี่สามสิบเมตรจากแม่น้ำโขงและระยะทางนี่ ห้าร้อยเมตรนี่สามารถที่นำมาใช้ได้ ชาวบ้านก็ดีใจกันใหญ่ก็เลยปล่อยทั้งวันทั้งคืนมันไหลอย่างนั้นปรากฏว่าใดมันไม่เสียมันสามารถที่จะทำโมเดลนี้มันน่าจะใช้ได้ ก็เลยเรามาทำเป็นระบบประปาขึ้นมา พอทดลองได้ระยะหนึ่งแล้ว ชุมชนที่ยี่เบียดหลังคาเรือนนี่จะอยู่ที่สูง คือถังประปาของรพชเดิมของเขามันไปไม่ถึงทำยังไง เขาก็เลยบอกว่ามันน่าจะ ทดลองทำฝาย เวลาจะทำฝายเราจะไปทำยังไงเพราะว่าเขตพื้นที่ชุมชนของเราเนี่ยเป็นเขตอุทยานของผาแต้ม การที่จะไปทำอะไรลงไปเนี่ยก็ทำไม่ได้ก็เลย ขอประสานบอกว่า ขอให้ได้กั้นน้ำไว้ก่อน เวลาไฟไหม้ป่านี่ผมจะเอาน้ำให้คุณก่อน ให้คุณดับไฟเลยให้อุทยานไปเขาก็เลยบอกว่าให้ใช้แรงคนทำก็เลยพากันไปใช้กระสอบใช้ ครั้งแรกใช้กระสอบทราย ครั้งต่อมาเปลี่ยนจากกระสอบทรายมาเป็นปูน ทีนี้พอได้แล้วเราก็ใช้ระดับระบบการลักน้ำจากภูเขาลงมา ผ่านตัวเอแวอีกตัวหนึ่งขึ้นมาให้ยี่สิบเอ็ดหลังคาเรือนใช้ จากนั้นก็แก้ปัญหาในเรื่องของ น้ำเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคในชุมชนของเราได้ ทีนี้จุดสำคัญที่สุดตรงกระบวนการวิจัยของเราที่ใช้ก็คือหมายความว่ากฎกติกาที่เขาบอกว่าถึงแม้จะมีน้ำมาก เขาบอกว่าต้องใช้น้ำอย่างประหยัดคือน้ำนี่ต้องใช้อย่างน้อยต้องสองอย่างขึ้นไปถ้ารดรดผัก คุณจะทำยังไง หรือว่าคุณอาบน้ำคุณซักผ้าคุณจะทำยังไงถึงจะเป็นรดผักได้อีก คือมันจะไม่ให้มีน้ำเสียในชุมชนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ จุดสำคัญที่สุดก็คือพอ ทำไปความสำเร็จของ น้ำอุปโภคมีอย่างเพียงพอแล้วเขามาคิดคำนึงถึงว่ามันน่าจะทำเกษตรได้บ้างจากน้ำ ก็เลยเลยทำฝายวังอีแลงสองขึ้นถัดขึ้นไปอีกแล้วก็ป่าต้นน้ำด้วยคือป่าต้นน้ำนี่เราจะท้ายทำเป็น ฝายฝายเล็กๆกั้นเป็นขยักขยักขยักขึ้นไปพอมันความชุ่มชื้นขึ้นมาเยอะนี่ ป่าต้นน้ำก็จะมีพวกของป่าก็จะมีเยอะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนประเด็นที่ว่าน้ำเพื่อการเกษตรเนี่ยทำไมถึงไม่ต้องรอนาปี ก็ใช้ระบบวางท่อเข้าไปในที่นา พอฝนตกนี่มันเป็นหินน้ำจะมีเยอะก็ปล่อยเข้าไปเดี๋ยวนี้ก็คือ ปัญหาเรื่องการจัดการทรัพยากรน้ำเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคนี่และก็ น้ำที่ใช้ในการเกษตรหรือทำนาปีนี่เราก็จะไม่มีปัญหา ในโมเดลของเรานี่ที่ เอาออกไปใช้เนี่ยก็หลายชุมชนที่เอาไปใช้โดยจะเราจะเน้นบอกว่าถ้าชุมชนไหนที่ทำในลักษณะของไฟไม่ฟางคือมีเงินเยอะแต่ทำไมทำไม่สำเร็จนั้น ถ้าเราขาดกระบวนการของการมีส่วนร่วมโดยตัวของแต่ละคนในชุมชนแล้ว มันก็จะไม่สำเร็จ ฉะนั้น ตรงที่เขาเอาไปใช้นี่ว่าจะเป็นอบตหรืออบจหรือว่าชุมชนอื่นๆที่เขาโมเดลของเราไปนี่ไปทำนี่ มันก็จึง สำเร็จได้โดยเขามาดูแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันกันไปแล้วก็ปรับสภาพพื้นที่ เป็นลักษณะการจัดการน้ำที่ว่าปรับไปตามของเขาแต่กระบวนการวิจัยของท้องถิ่นนี่เขาจะใช้กระบวนการอย่างนี้เมื่อเดิมฝากแค่นี้ก่อนครับผม
ค่ะการสร้างการมีส่วนร่วมในชุมชนเนี่ยจากครั้งแรกที่อาจารย์คิดทำวิจัยต่างๆเนี่ยกว่าจะมาถึงความสำเร็จเนี่ยใช้เทคนิคอะไรถึงจะสามารถสร้างการร่วมแรงร่วมใจได้คะอาจารย์
คือปัญหาสำคัญที่สุดก็คือคนนะครับตอนนั้นทะเลาะกันมาก ทีนี้ทำยังไงคือแต่ก่อนเวลาประชุมกันนี่ประชุมกัน ก็จะมาถกเถียงกันเถียงแล้วก็ไปใครไปมันไม่ได้อะไรสรุปทีนี้ผมก็เลยบอกว่า อ พอกระบวนการตรงนี้เข้ามานี่ คนไหนที่จะคิดยังไงก็ให้คิด คือให้คิดแล้วก็ให้เขามีส่วนร่วมในการคิด คิดเถียงกันก็ไม่เป็นไรปล่อยไปประมาณระยะหกเดือนนะครับถึงเข้าสู่กระบวนการในการรับกฎกติกากันได้ คือให้เขามีส่วนส่วนร่วมในการคิดบางคนนี่ไม่กล้าจะคิดในเวที แล้วก็ออกจากเวทีไปแล้วก็ไปพูด เอาแล้วแต่ตัวเด้อสันแล้วแต่คุณผมไม่ทำ แล้วแต่เธอโอ้ยมึงเก่งเนาะคุณเก่งผมไม่เก่งมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้พอพอได้เขาได้คุยครั้งแรกนี่ เขาได้พูดครั้งแรกนี่ในที่นั้น ในที่ประชุมนะ เพื่อนก็จะยอมรับทีนี้พอเพื่อนยอมรับก็จะเลยเป็นข้อสรุปและก็กติกาเหมือนกันระยะประมาณหกเดือนนี้จึงจึงได้ใช้ในกฎกติกาตัวนี้ในการที่ว่าเออ กระบวนการวิจัยของเรานี้น่าจะไปสำรวจน้ำนะ ว่า น้ำในชุมชนในแต่ละบ่อของเรามีเท่าไหร่ เออหลังจากพอทราบน้ำแล้วเราจะทำยังไง แต่ละครัวเรือนใช้เท่าไหร่ แล้วเราจะหาแหล่งน้ำจากที่ไหนเจาะบาดาลไม่ได้ เขาก็เลยเกิดกระบวนการคิดขึ้นมาว่า น่าจะใช้น้ำบนดินอย่างนี้ในส่วนนี้คือจะยอมรับกฎกติกาเหมือนกันเหมือนกันกับที่ใช้น้ำมือสองเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ยากหน่อยประมาณ หกเจ็ด เดือน
ก็แสดงว่าต้องสร้างการมีส่วนร่วมให้ทุกคนได้แสดงความเห็นและร่วมกันคิดร่วมกันทำนะคะ
สร้างคน ครับผม ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับช่วงนี้ทีนี้ขยับต่อไปภาคใต้ก่อนตรงนี้เนี่ยมีปัญหาเหมือนกันขนาดอยู่ปลายน้ำเป็นทางออกของน้ำแล้วเป็นทะเลแล้วนะคะที่ปัตตานีเองก็ยังมีปัญหาเรื่องภัยพิบัติที่มาจากทะเลแต่จริงๆแล้วนั้นความรู้เนี่ยไม่ได้มีอยู่แต่นักวิทยาศาสตร์เท่านั้นแต่ว่าชาวบ้านท้องถิ่นนั้นก็มีความรู้ในเรื่องของการจัดการภัยพิบัติของตัวเองได้เช่นกันก็เลยจะขอให้คุณสุกรีช่วยเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันนะคะว่า มีภูมิปัญญาอะไรในการที่เราจะสามารถพยากรณ์เรื่องภัยพิบัติล่วงหน้าได้แล้วก็เตรียมการรับมืออย่างไรได้บ้างคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮุตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติจงมีกับทุกท่านนะครับ มีผู้อาวุโสท่านหนึ่งนะครับ พูดเป็นภาษาบาซา นะครับก็คือภาษามลายูท้องถิ่น ท่านได้กล่าวว่า Asam di bukit, ikan di sungai, garam di laut, berakhir mari berjumpa dalam kuali bersama. ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าส้มบนภูเขา ปลาในแม่น้ำ เกลือในทะเล สุดท้ายเนี่ย มารวมอยู่กระทะเดียวกัน คำกล่าวของผู้อาวุโสท่านนี้เนี่ยบ่งบอกถึงในเรื่องของ การพยายามที่จะสื่อความหมายว่า ถ้าเราไม่ร่วมกัน ในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม ผลที่เกิดขึ้นจากที่ภูเขา จากกลางน้ำ หรือว่าอาจจะเกิดจากทะเล สุดท้ายเนี่ยชะตากรรมของเราเหมือนกัน ก็คือต้องได้รับผลกระทบเหมือนกัน คำกล่าวเหล่านี้เนี่ยในชุมชนประมงเนี่ยเราคำนึงถึงตลอด เราคำนึงถึงในเรื่องของภูมิปัญญาที่มีอยู่ เพราะชุมชนประมง เวลาเขาอยู่กับน้ำ เขาจะต้องเคารพน้ำ เพราะว่าคืบคือทะเล ศอกคือทะเล ถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะอยู่กับน้ำตรงนี้เนี่ย เราไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้ ไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้ ไม่สามารถที่จะ ป้อง